ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ เอาเรื่องยังไงสื่ออังกฤษรายงานข่าวศุภณัฏฐ์1ใน 5 แข้งดาวรุ่งขึ้นสู่ชุดใหญ่เลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้นะ โดยทางสื่ออังกฤษท้องถิ่นเลสเตอร์ซิตี้รายงานข่าวนะว่าเจ้าหนูศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าอายุน้อยของไทยคือ1ใน 5 แข้งดาวรุ่งเตรียมจะถูกดึงขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้โดยการรายงานข่าวระบุเลยว่าหลังจากทางเลสเตอร์ซิตี้ต้องพลาดตกชั้นจากทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษทำให้ต้องสูญเงินรายได้ไปมหาศาลแต่เป้าหมายหลักในเดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลใหม่นี้คือการทำผลงานให้อันดับหัวตารางคะแนนเพื่อจะเลื่อนชั้นกลับไปเล่นในลีกสูงสุดในครั้งนี้ให้จงได้ซึ่งงบประมาณการทำทีมในลีกรองนะฮะจะต้องทำอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมก่อนที่ผู้เล่นตัวหลักจะย้ายออกไปต้องเรียกราคากลับมาชดเชยรายได้ที่หายไปแล้วแบ่งออกมาเสริมทัพให้ทีมมีความแข็งแกร่งไปพร้อมๆกันซึ่งการทุ่มเงินก้อนนั้นไม่มีทางที่เป็นก้อนใหญ่เหมือนสมัยก่อนอีกแล้วหนทางในการประหยัดงบของทางเลสเตอร์ซิตี้ในตอนนี้คือการเลือกใช้ผู้เล่นดาวรุ่งฝีเท้าดีภายในทีมดึงขึ้นมาเป็นแกนหลักในครั้งนี้หรือดึงตัวนักเตะที่อยู่ในสโมสรพันธมิตรอย่าง OH เรเวนมาใช้งานแทนซึ่งทางสื่อท้องถิ่นต่างประเทศมองว่า5รายชื่อต่อไปนี้กำลังจะถูกดึงตัวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เลสเตอร์ซิตี้ซึ่งภายใต้โค้ชคนใหม่ซึ่งเป็นเอนโช มาเรสกาอดีตผู้ช่วยเป๊ปกาเดียราโดย5รายชื่อนั้นประกอบไปด้วยนาชานโอโปกูกองหน้าดาวรุ่งชาวกาหน้าในวัย 21 ปีในฤดูกาลที่ผ่านมาถูกส่งตัวไปช่วย OH เรเวนในลีกสูงสุดของเบลเยียมและก็กฎหมายของอังกฤษเขาจะได้ไม่ต้องวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของ Work Permit ต่อมาก็จะเป็นอัมซาซูดูรีกองกลางตัวรับในวัย 25 ปีดีกรีเคยเป็นเยาวชนทีมชาติอังกฤษชุด U21 ปีผ่านการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกมาแล้วและถูกปล่อยตัวให้ไปเล่นกับทางวัตฟอร์ดในลีกรองด้วยสัญญายืมตัวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาต่อมาก็จะเป็นศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าวันเดอร์คิดวัย 20 ปีจากสโมสรบุรีรัมย์กับสโมสรที่คว้าทริปเปิลแชมป์ในประเทศไทยถูกทางสื่ออังกฤษระบุว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาแรกของทางเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงสมัยนี้และจะเป็นดีลในการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าของเลสเตอร์ซิตี้โดยศุภณัฏฐ์จะไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับ Work Permit เหมือนกับทางโอโปกูพร้อมกับระบุชัดเจนนะว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตากำลังจะถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เลสเตอร์ซิตี้ทันทีที่เริ่มฤดูกาลในครั้งนี้ คนต่อมาก็จะเป็นแซมมี่เบรบุกโดยกองกลางพรสวรรค์สูงวัย 19 ปีเป็นเด็กสร้างจากอะคาเดมี่ของเลสเตอร์ซิตี้สัญชาติอังกฤษเคยติดทีมชาติชุด U18 ปีและ U19 ปีมาแล้วโดยฤดูกาลที่ผ่านมาได้ลงเล่นให้กับทางทีมในลีกรองสำรองไปทั้งสิ้น 12 แมตช์ ต่อมาจะเป็นวิลอาเวสกองกลางเชิงรุกจากทางทีมสำรองเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของเลสเตอร์ซิตี้ลูกครึ่งอังกฤษโปรตุเกสมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษ U17 ปี และ U18 ปีในครั้งนี้มาแล้วนั่นเองครับและผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันครับ โค้ชเฮงมั่นใจมาโกโตะพาชลบุรีเล่นฉิวในซีซั่นนี้อย่างแน่นอนนะ โดยการที่ทางโค้ชเฮงวิทยาเหล่าหกุลออกโรงมั่นใจมาโกโตะเชกุนามุริจะเข้ามาช่วยเติมเต็มทัพฉลามชลชลบุรี FC ให้แข็งแกร่งในช่วงซีซั่นนี้อย่างแน่นอนครับโดยการตัดสินใจเลือกใช้บริการมาโกโตะเชกุนามุริกุนซือญี่ปุ่นคุมทัพ ให้กับทางทัพฉลามชลชลบุรี FC ทำให้ได้รับคำชมจากทั้งแฟนบอลของตนเองและก็ถูกทีมอื่นโฟกัสนะว่ากุนซือแดนประดิษฐ์รายนี้เป็นอดีตกุนซือบีจีปทุมรายนี้จะมาทำให้ทางทีมดังภาคตะวันออกกลับมามีชีวิตชีวากันอีกครั้งล่าสุดทางโค้ชเฮงวิทยาเหล่าหกุลหนึ่งในคีย์แมนของฉลามชลชลบุรี FC ได้ออกมาแสดงความมั่นใจในฝีไม้ลายมือของมาโกโตะเทกุนะโมริโดยโค้ชเฮงได้เปิดเผยนะว่ามาโกโตะเทกุนะโมรินั้นเป็นโค้ชที่มีฝีมือและยังได้เคยสัมผัสลีกเมืองไทยมาแล้วผมเชื่อมั่นว่าเขาจะได้แสดงศักยภาพของตนเองออกมาเต็มที่และผมเชื่อว่าจะได้เห็นวิธีการเล่นรูปแบบใหม่ที่แน่นอนว่าจะมาทำให้ชลบุรี FC ทำผลงานได้ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน แต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้โค้ชเฮงนะฮะก็ปักใจเชื่อ 100% งานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเผยทีมที่1ถกนอกรอบก่อนมาก่อนเรื่องลิขสิทธิ์หวังจะให้เหมือนกับทาง EPL นะ โดยหลังจากที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยหมดสัญญากับ AIS หลังจบฤดูกาล 2022 ช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้ต้องเปิดประมูลหาผู้ที่สนใจรายใหม่ภายใต้สัญญา 4 ปีเริ่มจากที่ฤดูกาล 2023 และถึง 2026 ก่อนจะปิดรับประมูลใหม่เป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาแต่ก่อนประชุมเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมานั้นเหมือนว่าหลายสโมสรทราบดีแล้วว่าค่าลิขสิทธิ์นั้นมีมูลค่าเพียงแค่ 50 ล้านบาทเท่านั้นทำให้มีการคุยกันนอกรอบก่อนจะมาหารือกับทางสมาคมเพื่อจะแปลงโฉมการบริหารให้เป็นเหมือนรูปแบบพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่า English Premier League นะฮะโดยพรีเมียร์ลีกเนี่ยได้เกิดแนวคิดที่จะแยกตัวออกมาตั้งเป็นลีกการแข่งขันใหม่ที่บริหารงานอิสระจากสมาคมฟุตบอลเพราะเชื่อได้ว่าจะทำให้มีอำนาจต่อรองค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดกับสถานีโทรทัศน์และจะได้ดีลที่มีมูลค่าสูงกว่าเดิมจะมีการก่อตั้งบริษัทเอกชนที่ชื่อว่า The Football Association Premier League Limited ขึ้นมาเมื่อปี 1992 โดยจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะรับผิดชอบการจัดการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเป็นลีกสูงสุดของประเทศแทนที่ดิวิชั่น 1 เดิมกระทั่งถึงวันนี้มีมูลค่าทะลุไปแล้ว 200,000 ล้านบาทไปแล้วทำให้หลายสโมสรคิดว่าถ้ามีโมเดลแบบพรีเมียร์ลีกอังกฤษการจะหารายได้คงจะดีขึ้นอย่างแน่นอนผิดกับที่ต้องรอค่าลิขสิทธิ์จากการถ่ายทอดสดอย่างเดียวจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันมูลค่าการตลาดของทางไทยลีกของเราอาจจะเพิ่มสูงยิ่งขึ้นก็เป็นได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับบุรีรัมย์เปิดตัวชุดปริซีซั่น 2023 กัปตันต้นอาร์มสวมบทในแบบนะ โดยทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะทีมแชมป์เก่าไทยลีก 8 สมัยและเจ้าของทริปเปิลแชมป์ 2 ครั้งหลังสุดได้เลิกเปิดตัวชุดสำหรับใส่หวดเกมปรีซีซั่นในฤดูกาล 2023 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยสาวกปราสาทสายฟ้าไม่ควรพลาดซึ่งเสื้อตัวดังกล่าวนั้นจะมี 2 แบบให้แฟนบอลสวมใส่และก็สะสมชุดโฮมสีน้ำเงินนายแบบนฤบดินทร์วีระวัฒนโนดมจำนวน 10,000 ตัวและชุดอเวสีเทานายแบบเป็นสุภชัยใจเด็ดจำนวน 10,000 ตัวโดยจะเริ่มจำหน่ายพร้อมกันในวันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปทั้งนี้ทางเอกลักษณ์ของชุดปริซีซั่น 2023 ใช้เส้นด้ายรีไซเคิลชนิดพิเศษในการถักทอลายสายฟ้าโดยเอกลักษณ์ของเส้นด้ายนี้เมื่อทอแล้วจะเห็นลายเส้นแตกต่างกันและเมื่อย้อมก็จะกินสีออกมาเป็นลายของตัวผ้าที่แตกต่างกันเนื้อผ้ามีคุณสมบัติในการระบายอากาศได้ดีเหมือนเดิมแห้งไวด้วยซักแล้วไม่ต้องรีดไม่ต้องอบแห้งสามารถตากในที่ร่มได้เลยเสนอราคาตัวละ 690 บาทราคาป้าย 740 บาทโดยจะมีตั้งแต่ไซส์ JS JM L JXL SS S M L XL 2XL 3XL แล้วก็ 4XL โดยแฟนบอลที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดที่เพจบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันได้เลยครับในครั้งนี้ นะผมเป็นได้ว่างานนี้ใครยังไม่มีนะฮะไปหาเลือกซื้อแล้วก็จองออนไลน์กันได้เลยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอบานกันครับ มาแล้วอัปเดตอันดับโลกล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหลังดวลทีมชาติเนเธอร์แลนด์โดยควันหลงหลังเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ประเดิมนัดแรกสัปดาห์ที่ 3 ที่ประเทศไทยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพ่ายกับทางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ทีมอันดับที่ 11 ของโลกซึ่งอัปเดตอันดับล่าสุดนะฮะหลังจากทางที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหลังพ่ายให้กับทางทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากผลการแข่งขันดังกล่าวส่งผลให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยคะแนนสะสม ลบเนี่ย 7.626 คะแนนคะแนนสะสมเป็น 186.16 คะแนนทีมชาติไทยยังคงรั้งอันดับที่ 14 ของโลกยังมีโอกาสที่จะลุ้นตั๋วไปที่โอลิมปิกเกมครั้งหน้าประวัติศาสตร์ที่ฝรั่งเศสในครั้งนี้ได้อยู่นะ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะพบกับทางตุรกีนัดที่ 2 บนเวทีโลกในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์สาวๆวอลเลย์บอลกันด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ